สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับครัวอ้ายริชนะครับก็วันนี้พามาเข้าครัวนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยากจะทำกับข้าวกินแบบง่ายๆวันนี้ผมจะมาทำ หมูสามชั้นผัดพริกแกงนะครับใส่ถั่วฝักยาวนะครับไปดูกันครับว่าวัตถุดิบของผมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับก็ จะเป็นหมูสามชั้นนะครับผมก็หั่นแล้วเรียบร้อยล้างทำความสะอาดหั่นแล้วเรียบร้อยสำหรับคนไหนที่ ชอบนะครับอ อยากกินแบบเนื้อหมูเน้นๆนะครับก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแต่ผมชอบแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับก็มันกินง่ายเคี้ยวง่ายนะครับก็ แล้วแต่ชอบครับ แล้วก็พริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับ ถั่วฝักยาวพริกแดง ใบมะกรูดส่วนถั่วฝักยาวเนี่ย ผมก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะครับแล้วแต่ชอบครับบางคนก็หั่นเล็กหั่นใหญ่แต่ ผม ได้นำถั่วฝักยาวเนี่ยไปลวกก่อนน้ำหนึ่งนะครับ นี่คือหัวใจหลักครับ ซอสปรุงนะครับซอสปรุงสำเร็จนะครับผมได้ปรุงไว้แล้วนะครับก็ตามปริมาณที่ผมปรุงลงไปก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับสี่ช้อนซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนซอสปรุงรสฝาเขียวสองช้อนน้ำตาลทรายสามช้อนนะครับก็รสชาติก็แล้วแต่ชอบนะครับบางคนชอบกินหวานกินเค็มก็ตามใจครับแต่ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากครัวอ้ายริชนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลย มาครับเพื่อนๆผมได้ตั้งกระทะแล้วนะครับก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนึงเพื่อที่จะ ได้ผัดพริกแกงก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องตั้งไฟแรงนะครับเอาไฟสักกลางๆนะครับตัวนี้เป็นเตาไฟฟ้านะครับก็จะ ค่อนข้างจะ ควบคุมอุณหภูมิยากนิดนึงนะครับก็ผมจะ ผัดพริกแกงก่อนนะครับ พริกแกงนี่ก็ แล้วแต่ชอบครับ บางคนชอบใส่เยอะใส่น้อยก็ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ผมจะผัดพริกแกงก่อน แล้วก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำอุ่นลงไปหน่อยนึงนะครับ ผัดเพื่อที่จะให้พริกแกงละลาย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงที่ผมปรุงไว้แล้วนะครับ ก็ ปรุงได้ตามใจชอบครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำกับข้าวกินเองง่ายๆนะครับ สำหรับซอส ตัวปรุงนี้นะครับ เดี๋ยวผม ว่าจะทำคลิปวิดีโอนะครับ ที่ ทำซอสปรุงสำเร็จสักหนึ่งคลิปนะครับ ไว้ให้กับเพื่อนๆได้รับชม นะครับ ก็จะย่อส่วนนะครับ ย่อส่วนของสูตรร้านอาหารนะครับ ที่ผมเคยทำนะครับ เดี๋ยวรอติดตามว่า สูตรที่ผมจะมาบอกเนี่ย มัน เป็นยังไงนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้ พริกแกงมันละลายนิดนึงนะครับ พอให้มันเดือดๆแล้วเราก็จะ ใส่หมูนะครับ หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผัดไปให้หมูมันสุก คืออย่างที่บอกครับ ผมเป็นเตาไฟฟ้านะครับ มันจะค่อนข้างที่จะควบคุมความร้อนได้ยากนะครับ อ่า บางทีเร่ง เบอร์สูงสูงขึ้นไปมันก็จะร้อนเร็วนะครับ มันก็จะเดือด อ่า ก็ ทำตามถนัดนะครับ ก็ ดูสีพริกแกงแล้วมันโอเคก็ลองชิมดูก่อนนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ สามารถเติมได้ทีหลังนะครับ อ่า แต่ผมจะยังไม่ใส่น้ำปลานะครับ รอผัดเสร็จก่อนใส่น้ำปลาผัดหมูเสร็จก่อน นะครับ ผมก็จะเอาหมูลงไปผัดเลย อ่า แล้วผมจะใส่น้ำปลาสักสองช้อน โอเคครับ ไม่ต้องผัดให้สุกมากครับ ถ้าผัดไปสุกมากๆกับหมูมันจะแข็งนะครับ ผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ใส่ถั่วฝักยาวเลย แล้วผัดไปสัก สี่ห้า นาทีเราก็จะ ยกขึ้นนะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวเราได้ลวกไว้แล้วนะครับ แล้วหมูมันจะแข็งไป เดี๋ยวผมจะใส่ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่พริกแดงนะครับที่ผมหั่นไว้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับปิดไฟ สำหรับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ หมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ชมคลิปนี้แล้วชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครัวอ้ายริช แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ